มีคนหยอกเด็กน้อยและเด็กน้อยมาทุบธงข้าน้อย
เออโทรศัพท์เจ้าใช้บ่ได้แล้วบัดนี้
โดยพระอาจารย์เช็ดมายี่หนึ่งนี่ข้าน้อยเปิด
โอ้โดยโดยพี่น้องเนาะก็คือว่าเจ้าว่าพระอาจารย์แชทมาหาเจ้าหรือบ่ได้
โดย
เพราะว่าโทรศัพท์มันเพเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยก็เอาอ่าโทรศัพท์หรือว่าไม้กันสั่นแล้วก็ไม้เนาะพี่น้องเนาะมาฝากอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้ไปงานนำบ่าวแสนเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าเพิ่นสิปั่นข้าวอยู่หน้าบ่าวบุญเผยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอยู่ขนข้าวขนน้ำซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอดีบังเอิญว่าทั้งบ่าวเผยเข้ามาเฮือนเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็มีทั้งอ่าน้องน้ำเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นก็ว่าอ่าจักเพิ่นมาหยังพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาทางบ่าวเผยก็แบบมีอาการแบบโศกเศร้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นว่ามาหาทางบ่าวแซนเนาะแต่ว่าบ่าวแซนก็บ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นออกไปอ่าส่งลูกเพิ่นเรียนแล้วก็ไปทางอ่ายกเฮือนยกเสาทั้งแม่ตู้พันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปอ่าถามไทยเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าเรื่องราวเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเอ้ยเพื่อนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้โอ้สบายดีเด้อน้องน้ำเพชร
สบายดี
โอ้สบายดีเจ้ามาเข้าโรงเรียนบ่เนี่ย
โดย
เออเอาพักมายังซั่นน่ะ
พักให้บ่แซน
เอาไม้มาแซน
โดย
ขออนุญาตติดไม้ก่อนน้องล่ะเจ้าว่าจะมาหาบ่แซนบ่
โดยข้าน้อยว่าใช้บ่แซนโทรหาพระอาจารย์
เอานั่งนั่งลงนั่งลงเออนั่งนั่งเรื่องราวเป็นที่ใดก็
โทรศัพท์ข้าน้อยเพเพิ่นเฮ็ดของข้าน้อย
โทรศัพท์เจ้าไปใช้
ข้าน้อยอยู่โรงเรียนเมื่อวานนี้มีคนมีคนหยอกเด็กน้อยและเด็กน้อยมาทุบธงข้าน้อย
เออโทรศัพท์เจ้าใช้บ่ได้แล้วบัดนี้
โดยพระอาจารย์เช็ดมายี่หนึ่งนี่ข้าน้อยเปิด
โอ้โดยโดยพี่น้องเนาะก็คือว่าเจ้าว่าพระอาจารย์แชทมาหาเจ้าหรือบ่ได้
โดย
เพราะว่าโทรศัพท์มันเพเนาะ
โดย
เป็นมันเป็นที่ใดก็จังเพน่ะ
อันคนอื่นหยอกหลานหลานเพิ่นแหละ
โอ
น้อง้ชายเพิ่นแหละมาทุบธงข้าน้อย
น้อง
ข้าน้อยเรียนหนังสืออยู่และเพิ่นมาทุบธงข้าน้อยแหละโทรศัพท์ข้าน้อยแตก
โอ้ โอ้ แบบหมู่โรงเรียนน่ะบ่
โดย
เออมาทุบธงเจ้าแล้วโทรศัพท์แตกบาดนี้
โดยข้าน้อยแหละเว้ากับพ้ระอาจารย์แล้วแหละตอนแลงมาข้าน้อยเรียนหนังสือแหละเพิ่นหยอกเด็กน้อยแล้วมาทุบตงข้าน้อย
โอ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้บัดนี้ก็เจ้าก็มาหาทั้งบ่าวแสนให้ติดต่อทางพระอาจารย์ให้
โดย
โอ้เพราะว่าโทรศัพท์อ่าพระอาจารย์ติดต่อมาบ่ได้แล้วเนาะ
โดยเปิดได้อยู่แต่มันเลื่อนขึ้นบ่ได้
โอ้เปิดได้แต่ว่าเดินขึ้นบ่ได้
โดย
อืม โดยโดย อ่าตอนนี้บ่าวแสนเพิ่นก็ อ่าออกไปส่งลูกเพิ่นเรียนแล้วก็ไปยกเสา อ่าอยู่บ้านแม่ตู้ลำพันธ์อยู่สวรรค์พู้น
โดย
อ่าเดี๋ยวบ่าวสิเป็นธุระแล้วโทรให้บ่าวแสนเด้อโทรหาแสนบอกให้เนาะ
โดย โดย
อืม เจ้าว่าเข้าโรงเรียนแล้วมามาแต่มาแต่โดนนะบ่
โดย
คือว่าไปอยู่พุ่นแต่ก่อน มาได้จักมื้อเลย
ไป มาได้สามมื้อแล้ว
มาได้สามมื้อแล้ว
โดย
อืม มานอนอยู่เรือนน่ะนะเนาะเป็นอะไรทางแม่ตู้เพิ่น
มีตู้ไปเวียงไปเยี่ยมหลานมาอยู่นำย่าเฮา
แม่ตู้นะ
โดย
ไปเวียงพู้
โดยไปเยี่ยมหลาน
อ๋ออยู่เจ้าอยู่กับไผซะตอนนี้
อยู่กับแม่ย่า
อยู่กับย่า
โดยปั่นพีน
โอ้เจ้าอยู่บ้านพี่พุ่นเดี๋ยวนี้
โดย
บ่ได้มานอนอยู่บ้านโคกนี่บ่
อืมบ่ข้าน้อยย้าน
ย่าน
โดย
อืม โอ้โดยโดยแสดงว่าเฮือนน่ะบ่มีไผนอนเลยเนาะ
โดย
อืม เพิ่นขึ้นไปเวียงติ
โดย
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเพิ่นมาหาทาง บ่าวแสนก็บ่พ้อซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพอดีถ้าว่าบ่าวเผยแรงเขามาสากโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็เห็นน้องเพิ่นมาถามว่า อยากให้ทางที่โทรหาบ่าวแสนแน่ๆว่าซั่นเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นเองก็บ่มีโทรศัพท์พี่น้องเนาะ
โดย
อ๋อ แต่เก่านั้นเจ้าเคย อ่าโทรหาบ่าวแสนอยู่บ่
เคย
เออแต่ว่าตอนนี้เราโทรศัพท์เจ้า อ่าเพพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามี
โดย
อ่าหมู่ในโรงเรียนเนาะ
โดย
หรือว่า รุ่นน้องรุ่นหยังน่ะเพิ่นหยอกกันเพิ่นขี้ดื้อบ่พี่น้องมาทุบธงเนาะ
โดยข้าน้อยเขียนแก้เลขอยู่แหละ ชื่อก็มาทุบไม้ไม้ส่ำแขนข้าน้อยนี่เอามาทุบธงข้าน้อย
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นเอาไม้ทุบธงเจ้าเลย
โดย บัดแล้วข้าน้อยไปบอกแม่เพิ่นก็แม่เพิ่นฮ้ายข้าน้อยพี้
คนบ้านเฮานี่บ่
โดย
เออเดี๋ยวเจ้าไปบอกอ่าพ่อกับแม่เพิ่นแล้ว
โดยแล้วแม่
เพิ่นบ่รับผิดชอบบ่
บ่เพิ่นฮ้ายข้าน้อยพี้เพิ่นว่าข้าน้อยน่ะไปหยอกลูกเพิ่น
โอ้ ผู้ชายบ่ผู้นั้นน่ะ
โดยผู้ชาย
โอ้
ส่ำน้องอันนี้
เออทำน้องนี่บ่
โดย
เออทำลูกสาวทำไผว่าสบายดีลูกล่ะ เออมานำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เอ้าเจ้าบ่ได้เอาเมียนในแบบ อ่ามันตู้โต๊ะตู้หยังบ่
ข้าน้อยเห็นตอนแลงข้าน้อยข้าน้อยบ่มีกุญแจห้องข้าน้อยนั่งอยู่นอกพี้
โอ้นั่งอยู่นอกอยู่โรงเรียนนั้น
โดย
อ๋อ เจ้าบ่ได้เจ้าเจ้านั่งอยู่แต่เจ้าบ่เขาบ่ได้เจ้าบ่ได้หยอกบ่ได้หยังบ่
บ่ ข้าน้อยนั่งเรียนหนังสือแหละ บางคนก็มาหลบอยู่หลังข้าน้อย อันนี้
โอ้
ข้าน้อยหลีกกะยังมาแล่นตีธงข้าน้อย
อืมว่าโทรศัพท์เพิ่นปะไว้ในถุงเนาะพี่น้องเนาะอืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ผักบัวนี่เจ้าว่าจะมาให้บ่แสนบ่
โดย
โอ้มาบ่พ้อเพิ่นซ้ำพี่น้องเนาะเพิ่นก็อ่าแล่นเวียกไปแต่เช้าทางบ่แสนเพิ่นก็แชตหาทางเว้าเผยอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ก็ไปยกเรือนของทางแม่ตู้พันธุ์อยู่สวรรค์พุ่นแหละพี่น้องเนาะอ่าทางไปส่งทางอนุนเฮียนแหน่อ่าโดยโดยแล้วทางแม่ตู้เพิ่นติดต่อมาอยู่บ่
ติดต่อมาอยู่ แต่เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มักโทรมาบ่ได้และรับก็บ่ได้
โอ้โทรศัพท์ก็ติดต่อมาบ่ได้แต่ว่าทางทางแม่เจ้าหรือว่าทางแม่ตู้เพิ่นก็ติดต่อมาก็บ่ได้แหล้วเนาะเพราะว่าโทรศัพท์เพแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ติดต่อมา
แบบติดต่อนำแบบนำปู่นำย่าได้บ่มีบ่
นำย่านั่นเราก็เขียนชื่อเฟซแม่
อืมนั่นแหละต้องเอาเขียนชื่อเพจแหละครับโทรทั้งเบอร์ทั้งหยังอะไรไปก่อนเนาะ
โดย
โอ้แบบว่าเพิ่นบ่รับผิดชอบเด้อผู้นั้นก็
บ่ เพิ่นแฮ่งร้ายข้าน้อยพี้
อืมเพื่อนเพิ่นอยู่ไสเพื่อนเพิ่น
ข้าน้อยก็บ่รู้แหล้วเพิ่นลูกเพิ่นลงมาเล่นโรงเรียนแหละ อั่น ข้าน้อยกับหมู่ข้าน้อยนั่งแต้มรูปกับเขียนหนังสืออยู่แหละแล่นมาตีธงข้าน้อย
อืมหมู่ และหมู่ก็เห็นอยู่บ่หมู่น่ะ
เห็น
เออเป็นพยานให้อยู่
โดย
โอ้บ่ได้บอกบ่ได้ไปแจ้งกันว่าแบบครูอาจารย์ไว้บ่ซะ
กะครูเพิ่นบ่ลงโรงเรียนตอนค่ำนะ
อืม ครูเพิ่นบ่ลง
โดย
อ้าวเจ้าลงไปมื้อใหม่เจ้าก็ต้องบอกครูอาจารย์ไว้ก่อนนะเนาะ
โดย
ว่ามีผู้นั้นมาทุบโทรศัพท์ก็ต้องให้เพิ่นมารับผิดชอบเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยอกหยังอืมโดยโดยพี่น้องเนาะอ่าก็เห็นใจน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือทางแม่ตู้เจ้านี่บ่ได้มาอยู่เรือนเลยบ่นี่
เพิ่นเว้าว่าเดือนหน้าแล้วแหละเพิ่นสิมา คันได้เงิน
เดือนหน้า
โดย เพิ่นเว้าว่าบ่มีเงิน คันพระอาจารย์เอาเงินมาให้แหละ ฝากไปให้แม่แหน่เด้อ แม่สิลงมา
โอ้แม่เจ้าเฮ็ดงานหยังอยู่พุ่นน่ะ
บ่ได้เฮ็ด
บ่
เอาหลานหลาน
บ่เฮ็ดเอาลาน
โดย เอาหลานกับลูก
โอ้
มีแต่พ่อไปเฮ็ด
มีแต่พ่อไปเฮ็ด
โดย
เฮ็ดงานอยู่เวียงพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะมาจากมาบัดบ่มีอ่าเงินค่ารถลงมา
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ยก็คือทางตอนนั้นก็อ่าเห็นอยู่เนาะพี่น้องทางน้องเพชรเพิ่นกับแม่ตู้เพิ่น
โดย
อ่าพากันไปอยู่พู้นบ้านหยังเกาะ
บ้านนินยาง
อ่าบ้านสว่างบ่บ้านโนนยางบ้านโนนสว่างเนาะ
โดย
โอ้ เพราะว่าอยู่เฮือนบ่ไล่นะตอนนี้ก็ยังบ่มีไผอยู่เลยปิดไว้อัดไว้
โดยอันนั้นยังวนอยู่ เพิ่นยังหาเคาะประตูเฮือนตูสาร
โอ้เจ้าก็บ่กล้านอนกันเจ้าก็ย้านเนาะ
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดจังได๋จ้ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็น้องน้องๆมาเข้าโรงเรียนบ่
โดย
อืมจักโมงเข้าโรงเรียนนี่
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งตอนนี้ยังอยู่เนาะ
โดย
เรียนอยู่ห้องปใดก็
ปสามเพิ่นว่า
ปสาม
ปีนี้เพิ่นสิเซ็งขึ้นห้องแล้ว
โอ้ ถ้าว่า เอ่อถ้าว่าจักหน่อยก็ได้ไปเรียนอยู่พุ่นแล้วก็ ง่ายเนาะเพราะว่าอยู่บ้านย่าพี่น้องเอ้ย
โดย
ประมาณสิ้นเดือนนี้เนาะแม่เจ้าสิมาเนาะ
โดย
ตู้เนาะ เที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะสงสารน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ อ่าสิติดต่อหาทั้งแม่แล้วก็
พระ
ทั้ง
อาจารย์
พระอาจารย์ก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่าโทรศัพท์ อ่าเพโทรศัพท์แตกไปแล้วเพราะว่ามี อ่าหมู่ในโรงเรียนหรือว่าน้องๆเนาะ
โดยน้องขน้อยก็เห็น
อ๋อ
น้องขน้อยไปญาติไม่ทัน
อืมน้องเจ้าก็ญาติไม่ทัน
โดย
อ๋อแต่ว่าเพิ่นทุบก่อนแล้ว
โดย และขน้อยว่าสิแล่นเข้าไปเอาธงแหละบัดนี้แหละบัดนี้น้องขน้อยเห็นปลายไม้แล้วน้องขน้อยก็ญาติเอา
อ๋อ
แล้วหมู่ขน้อยก็แล่นจับธงขน้อยไว้
โดยโดย อ่าเป็นจังไดอะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไผน่ะน้องบ่
โดย
อ๋อมาเข้าโรงเรียนอยู่วันเดียวกันนี่บ่
โดยน้องอยู่ปหนึ่ง
ปหนึ่ง โดยโดยนะจังไดก็จะสู้ๆน้องๆเนาะ
โดย
เดี๋ยวทางบ่าวสิ อ่าโทรหาปรึกษากับบ่าวแสนเด้อ
โดย
เดี๋ยวให้ให้ทั้งบ่าวแสนเพิ่นคุยกับพระอาจารย์บ่
โดย
ว่าโทรศัพท์น้องน้ำเพชรน่ะ อ่าติดต่อมาบ่ได้แล้ว
โดย
เพราะว่า โทรศัพท์เพเนาะ
โดย
โดยโดยโดย อ่าโอเคพี่น้องเนาะก็สิทางบ่าวก็เดี๋ยวสิ อ่าจบคลิปเดี๋ยวที่บ่าวสิโทรไปหาทางบ่าวแสนเพิ่นให้
โดย
พี่น้องเด้อ
โดย
โดยโดยอ่ะจังใดก็ให้น้องเพิ่นไปโรงหาโรงเรียนก่อนพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าอดทนเอาเดี๋ยวบ่าวติดต่อกับบ่าวแสนให้
โดย
โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อน้องเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีเนาะ แต่ว่าพักนี่ก็ เจ้าเช็ดได้ฉัน
ให้เจ้า
ไม่บ่าวบ่ให้บ่าวเอาไว้บ่ โอ้โดยโดย พี่น้องเนาะ โอเคโอเคพี่น้องเนาะบ่าวก็บ่มีแนวให้แนวฝากแนวต้อนพี่น้องเนาะ โดยมื้อหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวบ่าวสิอ่าลงไปถามใหม่เนาะ เออจะเข้ามาเฮียนทุกมื้อบ่
โดย
อืม ขี่หยังมาน่ะน้องล่ะ
ถีบ
ฮะ
ขี่ถีบ
ขี่ถีบนี่บ่
โดยที่กินแรก
อ๋อ
ว่า ข้าน้อยว่าอยากได้รถไฟฟ้าอยู่แต่ข้าน้อยบ่มีเงินซื้อ
โอ้โดยโดย ซ้อนกันมาบ่
โดยรถตีนแป
อ๋อคันหนึ่งตีนแปร
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวเผยก็บ่ได้ อ่าเก็บเงินมาให้น้องเพิ่นเอ้าโชคดีเด้อน้องเด้อเดี๋ยวบ่าวติดต่อให้เพิ่นเด้อติดต่อให้บ่เป็นหยัง เดี๋ยวได้งี้ได้เดี๋ยวทางบ่าวสิส่งข่าวบอกดอกเด้อ โดยโดยเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่า อ่าได้ โอ้ลม หรือว่าคุยกับทางน้องน้ำเพชร อ่าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ได้ยินเพิ่นเล่าเรื่องราวแล้วก็อ่าสงสารทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือว่าทางโทรศัพท์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นเข้าโรงเรียนแหละมี อ่าหมู่รุ่นน้องเนาะอ่าเด็กน้อยที่ว่ากำลังลื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถุงเพิ่นปะไว้โต๊ะ เนาะ บัดนี้มีทางน้องๆเพิ่นนั่นเอาค้อน หรือว่าเอาไม้นี่แหละพี่น้องว่าไปทุบโถงเพิ่นแต่ว่าทางในน่ะมีโทรศัพท์ของน้องเพิ่น อ่าเพิ่นก็ เอ่อเฮ็ดให้โทรศัพท์เพิ่นนั่น แตกเพพี่น้องเนาะใช้งานบ่ได้แล้วก็ติดต่อไปหาทางแม่ แล้วก็แม่ตู้ก็บ่ได้ทางแม่ตู้ติดต่อมาก็บ่ได้เพราะว่าโทรศัพท์น้องเพิ่นเสียแล้วพี่น้องเนาะเพแล้ว อ่าพระอาจารย์ก็ติดต่อมาบ่ได้เพราะว่าทางน้องเพิ่นอ่าแชตโอ้ลมกับพระอาจารย์อยู่พี่น้องเนาะโดยเพิ่นก็มาหาทาง บ่าวแสนพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่พ้อว่าซั่นเนาะอ่าพอดีบ่าวบุญเผย อ่าเข้ามาเฮือนพอดีพี่น้องเนาะก็เห็นทางน้องเพิ่นอ่าก็เลย อ่าถามไถ่น้องเพิ่นเล็กๆน้อยๆนี่แหละพี่น้องเนาะก็สงสารทางน้องเพิ่นอยู่อ่าแม่ตู้เพิ่นก็ขึ้นไปอยู่เวียงกับอ่ากับแม่เพิ่นแล้วว่าซั่นเนาะโดยทางน้องเพิ่นก็ได้พากันเข้าโรงเรียนเพิ่นเนาะตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้นอนอยู่เฮือนอ่าอยู่บ้านเฮาดอกพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่บ้านพีน อ่าเพิ่นก็เที่ยวเข้ามาโรงเรียนอยู่ว่าซั่นเนาะเพราะว่านอนอยู่เฮือนอยู่ชานเพิ่นก็ว่านอนบ่ได้อ่าบ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเฮาก็สงสารน้องเพิ่นเนาะเพราะว่ามีคน หรือว่ารุ่นน้องทับโทรศัพท์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวทางบ่าวเผยก็สิได้ อ่าประสานงานกับทางบ่าวแสนเนาะให้เพิ่นอ่า โทรบอกหรือว่าแชตบอกกับพระอาจารย์เนาะพี่น้องว่าทางโทรศัพท์น้องทางน้องน้ำเพชรเพิ่นน่ะ อ่าเพเนาะหรือว่ามันแตกหน้าจอแตกหรือว่ามุ่นนะท้องเนาะอ่าเพราะว่าถูกค้อนทุบพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่าวเผยก็ได้ โดยมื้อนี้บ่าวเผยก็เข้ามาสากโทรศัพท์แล้วก็ไม้กันสั่นแล้วก็สากไม้เนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ออกไปหน้า อ่าก่อนเด้อพี่น้องเนาะโดยก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยเนาะแต่ต้นจนจบคลิปพี่น้องเลยเนาะอ่าบ่แล้วก็สงสารทั้งน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าเสียใจที่ว่าโทรศัพท์แตกเพพี่น้องเนาะอ่าทั้งห้องไห้น้ำหูน้ำตาพี่น้องเลยโอ้ยตายพี่น้องเลยเนาะสร้างเป็นประสาทเนาะเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยมาฮอดนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ซะก่อนแล้วเนาะไปพบพ้อกันอ่าคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อเนาะโดยอ่าน้องละไปมามาสบายดีป้าลุงก่อนลูกละ โดยโดยเนาะเอาโอเคทางมาพี่พี่ข้างหลังพ่อพี่ อ่า
สวัสดีป้าล
อ่า โดุย
ง
ฮะทางบ่าวบุญเผยก็สิได้อ่าลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้วพี่น้องเนาะก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะอ่าเฮ็ดคลิปดีๆคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะโดยอ่าสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสบายดีลูกหล่ะ
บ๊ายบาย
เออ